คนที่ไม่ได้พูดคุยกันนานแล้ว เวลานี้เขาอยากติดต่อกลับหาคุณไหม เรามาถามพลังงานไพ่กันนะทุกคนเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ คนที่ไม่ได้พูดคุยกันนานแล้ว เขาอยากจะติดต่อหาคุณไหม เวลานี้ เป็นดวงแรนดอมนะ เขาอยากติดต่อหาคุณไหมณเวลานี้ ขอ5ใบนะ เป็นดวงแรนดอมนะ คนที่ไม่พูดไม่คุยกันนานแล้วเขาอยากติดต่อหาคุณไหม สี่ถ้วย ชาวราศีกรกฎพิจิกมีน เขาคิดมากคิดเยอะนะคนคนนี้ คิดมากคิดใหม่ เขามีความคิดจริงๆคนนี้ใต้สำรับกรกฎพิจิกมีน Judgment ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา ทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปนี้ จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะ Judgment ใต้ Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตากงล้อนำโชค วาสนาคุณสองคน ได้วนมาเจอกัน วาสนาคุณสองคน ได้มาร่วมกัน คุณสองคนมีโอกาสได้กลับมา เจอกันอีกแน่นอน Wheel of Fortune 10ถ้วยกรกฎพิจิกมีน คุณเคยมีครอบครัวที่มีความสุข มีครอบครัวที่พร้อมหน้าพร้อมตา มีครอบครัวที่สมบูรณ์มากนะที่ผ่านมา คุณมีความสุขกับครอบครัวอย่างมากมายนะ10ถ้วยกรกฎพิจิกมีน แต่แล้วคุณได้เดินออกจาก เขาได้เดินออกจากคุณไป คนคนนี้หันหลังคุณไป6ดาบเมถุนตุลกุม เขาได้เดินออกจากคุณไปอย่าง6ดาบ คนคนนี้ได้เดินหันหลังคุณไป โดยไม่มีเยื่อใยคนคนนี้ เขาอยากกลับมาหาคุณนะ คนคนนี้เวลานี้ เขาอยากติดต่อหาคุณนะ คนคนนี้ เขาอยากกลับมาหาคุณนะ คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณมากนะ คนที่ไม่ได้พูดคุยกันนานแล้ว คนที่ไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วณเวลานี้เขาคิดถึงคุณมากนะ เขาอยากกลับมาหาคุณนะ Wheel of Fortune โชคชะตานำพาคุณสองคนกลับมาเจอกันอย่างแน่นอนนะทุกคน ที่ผ่านมาคุณสองคนมีความสุขร่วมกันกับครอบครัวนะ มีความสุขอย่างมาก แต่แล้วเขาเดินออกจากคุณไปนะคนคนนี้ เขาเดินออกจากคุณไปโดยที่ไม่มีเยื่อใยนะทุกคน Judgment โชคชะตาของคุณสองคน คนรักเก่ากลับมาหาคุณ ในที่สุดเขาอยากเดินทางกลับมาคุณนะคนคนนี้ เขาอยากกลับมาหาคุณนะ เขาคิดถึงคุณมากนะใต้สำรับกรกฎพิจิตรมิน เขาอยากกลับหาคุณเขาคิดถึงคุณมากๆนะคนคนนี้ เขาจะกลับมาหาคุณนะคนคนนี้